วันนี้เราจะมารีวิวตัว สี่สิบ วัตต์ สามลำแสงนะครับ เดี๋ยวมาดูลำแสงแรกกันนะครับ อันนี้อยู่ในที่มืดตึ๊บมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ลำแสงแรกนะครับ สีขาวล้วนนะครับ อันนี้สีขาวล้วนนะครับสำหรับตัว สี่สิบ วัตต์ ลำแสงที่สองนะครับ เป็นขาวเหลืองนะครับผม ทัศนวิสัยเพิ่มขึ้นนะครับ ดูตรงรั้วนะครับ สังเกตตรงรั้วนะครับ ขาวล้วนจะไม่เห็นรั้วนะครับ ขาวเหลืองจะเห็นรั้วนะครับ แล้วก็มาดูเหลืองล้วน เหลืองล้วนนี่จะเห็นแบบ ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เราต่อเป็นไฟสูงไฟพาร์ทนะครับผม นี่ เหลืองล้วนตัวสี่สิบนี่จะแจ่มมากนะครับ ขาวล้วนอ่ะขาวเหลืองนะครับ จะเป็นแบบนี้ขาวล้วนนะครับ อันนี้ที่เอียงถนนมันเอียงนะครับ อ่า แสงแบบนี้นะครับ ถึงบอกว่าคู่เดียวจบนะครับ เพราะเรามีสาม ลำแสงอยู่ในหลอดเดียวนะครับผม อ่า เหลืองล้วน ขาวล้วน ขาวเหลืองนะครับ อ่ะ มาดูว่าแยงตามไหมนะครับ อันนี้ไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับผม ไม่ได้เปิดไฟหน้านะ อืม ดูแสงครับ เมื่อกี้หน้าเลนส์ผมมันสกปรกนะครับ เอาเช็ดหน้าเลนส์นิดนึง โอเค แสงจะได้ประมาณนี้นะครับ อืม มองเข้าไปยังเห็นไฟหรี่อยู่นะครับ แสงไม่จ้าไม่ฟุ้งนะครับ แล้วก็แสงวิ่งลงพื้นแบบนี้เต็มๆนะครับผม ไม่แยงตาแน่นอนครับ SUNBEAM ประกันหกเดือนเต็มนะครับ